ค่ะสวัสดีนะคะหวยนานาของเราวันนี้วันที่4นะคะ4มีนาคม ก็วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะ4มีนาคมอันนี้นานาจะให้ ยีกีสูตรรูด2ตัวบน2ตัวล่างนะคะแบบไม่ต้องคิดคำนวณมากเนาะ ก็สูตรที่1จบไปแล้วนะคะใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะก็แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นานาด้วยนะ มาสูตรนี้ไม่ต้องคิดคำนวณเลยค่ะอันนี้จะเป็น 4 1 bet นะคะเป็นแนวทาง ได้ทุกเว็บนะคะแต่อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ 4 1 bet เนาะ ก็ ใครสนใจหรือว่าสนใจทางที่มาแนวยี่กีเนาะก็เข้ามาสมัครได้ที่ 4 1 bet นะคะเพราะว่าอันนี้มันจะมีหลายยี่กีเนาะรวม ไหนจะสปีดไหนจะหวย ไหนจะเขาเรียกว่าอะไรนะ15นาทีออกที5นาทีออกทีนะคะแล้วแต่เราจะชอบนะคะ มันจะมี VIP มีหลายอย่างนะคะให้เลือก มันจะเป็นศูนย์รวมหวยอย่างเดียวเนาะส่วนใครที่ สนใจ รัฐบาลนะคะรัฐบาลก็ จ่ายแพงเนาะจะเป็นเว็บ24นะคะเว็บ24จะจ่ายแพงแล้วก็พอรัฐบาลออกปุ๊บวันต่อมาก็เปิดรับเลยนะคะใครที่มีหวยกลัวว่ามันจะอั้นมันจะเป็นเลขดังนะคะเราก็สามารถเข้ามาซื้อทิ้งไว้ได้เนาะ โอเคค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวจะสายเนาะเดี๋ยวนานาก็จะนอนออกกะมานะคะ ก็ ใครที่ว่างๆก็เล่นพอได้ค่าปลาทูก็ยังดีนะคะ เรามาดูสูตรนี้กันเลยสูตรนี้ไม่ต้องคำนวณนะคะแค่เรารู้ สองตัวบนว่ามันออกอะไรแล้วก็จับรุดรอบต่อมาได้เลยนะคะ10รอบนี้ถ้าหลุดสัก5รอบเราก็ยังได้กำไรอยู่นะ ก็มาดูซิว่าอันนี้หลุดไปกี่รอบเมื่อกี้สูตรเมื่อกี้ที่ให้ไปนะคะ10รอบหลุดไปรอบเดียวแถมรอรับ2เด้ง3เด้งนะคะกำไรเยอะนะคะบอกว่าให้ค่าปลาทูแต่ว่าได้กินหมูไปแล้วล่ะค่ะวันนี้สำหรับสูตรแรกนะคะ อ้าวสูตรนี้เรามาดูซิว่าเราจะได้กินอะไรดี อันนี้ใช้2ตัวบนมารูดนะคะก็จะได้เอา3กับ7มารูดนะคะ3กับ7 7เข้าใช่ไหมคะ7เข้า3เข้าอ้าวรับไป2เด้งเลย รอบแรกรับไป2เด้งเลย รอบต่อมา6กับ7นะคะ6กับ7 7เข้า2เด้งนะคะบนล่างอ้าว2เด้งอีกแล้วจะได้กินอะไรดีทีนี้7กับ1นะคะ7กับ1อ้าว7ก็เข้า1ก็เข้าโอ้ยตายแล้วอะไรจะปังขนาดนี้นานาเอ๋ย ต่อมา7กับ6นะคะอ้าว7เข้าบนล่างอีกแล้วโอ้โห ความเฮง ต่อมา8กับ7นะคะอ้าวอันนี้ตายไม่เป็นไรนะคะต่อมา2กับ5นะคะ2มาวิ่งหน้าซะแล้ว แต่เราเล่นรูทมันก็ไม่ได้นะคะถ้าใครอยากเล่นกันไว้ก็ วิ่งได้นะคะ ต่อมา6กับ3 6กับ3 6กับ3ก็ไม่มีไม่เป็นไรโห3รอบติดแล้วไม่เป็นไรนะคะ6กับ3ไม่มี2กับ8มีไหมมาทั้ง2ทั้ง8เลย2เด้งเอาคืนมั่งนะคะ ต่อมา2กับ6ใช่ไหมคะ2กับ6 6มา เอาคืนมั่งนะคะ ต่อมา7กับ6มาไหมคะ6มา2เด้งเลยนะคะ โอเคเป็นยังไงบ้างคะ เอาเป็นว่า สูตรนี้มัน <laughs> นะคะได้ลุ้นมันมากเลย ก็ หลุดไป3รอบแต่เรารับ2เด้งเกือบทุกรอบนะคะ คุ้มค่ะคุ้มจริงๆ2 1 2 3 4 5 6เรารับ2เด้งไป6รอบนะคะเพื่อนๆโอ้โห วันนี้วันเฮงวันปังจริงๆเลย สมัครได้นะคะ ไม่ได้ว่าให้แนะนำให้เล่นการพนันนะคะคือว่า เราเล่นแค่ตาละบาท2บาทเราไม่ต้องแบบหวังมากมายทั้งวันนะคะวันละ 200-300 ค่ากับข้าวเราเนาะวันไหนที่ เข้ามาแล้ว เสียไปเราก็ วันนั้นทั้งวันก็ไม่ต้องเล่นแล้วค่ะ โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นานาด้วยนะคะ โอ้อยากเป็นวันหยุดเนาะจะได้ไลฟ์ทั้งวันเลย <laughs> โอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้นานาด้วยนะคะใครที่สนใจเข้ากลุ่มฟรีอย่าลืมแอดไลน์มานะคะ312521แล้วก็ตัว A เล็กนะคะแต่ก็ขอแจ้งไว้ก่อนนะคะว่านานาจะให้เฉพาะตอนที่นานาว่างมีเวลานะคะเพราะว่านานาเองก็มีงานประจำเนาะ ก็เผื่อใครสนใจนะคะหรือว่าใครที่จะ เห็นว่าไม่ให้สักทีเว้ยอะไรเงี้ยออกจากกลุ่มนานาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแล้วแต่ความสมัครใจเนาะ โอเคค่ะอย่างไงนานาก็จะรีบลงให้นะคะ จะได้พักผ่อนกัน ขอให้เฮงๆปังๆรวยรวยทุกคนนะคะแล้วอย่าลืมวันนี้ หวยลาวนะคะงวดที่แล้ว4ตัวหางเดียวแสนแตกโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณและสวัสดีเฮงๆปังๆจ้า